เกมการเรียนภาษาคืออะไร การเรียนภาษาเนี่ยนะมันเหมือนคุณอยู่ในสนามอะถ้าคุณประสบความสำเร็จคือคุณชนะเกมนี้ ถ้าคุณวนๆอยู่กับที่เรียนเท่าไหร่ก็ไม่แบบไม่ไปไหนคือคุณแพ้ตลอดในเกมเนี้ย เกมการเรียนภาษา มันมีปัจจัยเดียวอะที่ทำให้คุณแพ้ตลอด มันคือการที่คุณไม่รู้กติกา คุณลองนึกภาพนะ ทำไมบางคนเรียนแล้วเรียนอีก เรียนวนๆๆๆอยู่อยู่หลายปีเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆอะก็ยังพูดไม่ได้ หรืออย่างบางคนเนี่ย มาจากศูนย์ เรียนไปได้แค่แป๊บเดียว ปีหนึ่งอะ let's say สักปีเดียว โอ้โห กล้าพูดพูดได้มั่นใจเชียร์มีอยู่ในคลิปนี้ เลื่อนลงดูได้อยู่ในคลิปนี้ คนนี้แหละ
One day you can do it, you will never forget it. Yeah. Importantly, I have to practice.
ไม่แคร์ด้วย ฉันจะพูดแบบพูดผิดพูดถูกฉันไม่แคร์ด้วยฉันมั่นใจ ฉันกล้าพูด เฮ้ย เขาเก่งกว่าคนอื่นเหรอ ไม่ แต่เขารู้กติกาว่าเขาต้องทำอะไรในสนามนี้ แล้วกติกาที่ครูแบมจะพูดเนี่ยนะห้าข้อนะ เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับ ถ้าคุณยังไม่ยอมรับกติกาห้าข้อนี้ ครูแบมกล้าพูดเลยว่ายากมากที่คุณจะชนะในเกมการเรียนภาษา ข้อแรกนะคะที่คุณต้องรู้ การเรียนภาษาเป็นเกมระยะยาว ขอแค่ข้อแรกอะถ้าคุณยังคิดว่า เฮ้ย ฉันมีเวลาแค่สองเดือนสามเดือน ฉันต้องรีบใช้ หรือแบบขอคอร์สแบบติวๆรีบๆ หรือฉันกะว่าฉันจะเรียนแป๊บๆแล้วเลิก ไม่ผ่านแล้วนะคะ พื้นฐานสำคัญที่สุดในการอยู่ในสนามของการเรียนภาษา คือต้องยอมรับว่ามันคือระยะยาว ต้องยอมรับข้อนี้นะคะ ถ้ายอมรับไม่ได้อะครูว่าอย่าเข้ามาในสนามนี้เลย มันเสียเวลาเสียเงิน กติกาข้อที่สองที่คุณต้องยอมรับให้ได้ ก็คือถ้าคุณใจเย็น คุณจะเป็นไว คุณจำแค่คาถาเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามคุณอยู่ในสนามฝึกภาษา เราเข้าใจว่ามีหลายคนที่เข้ามาอยู่ในสนามนี้ เพราะมีความจำเป็นบางอย่างที่มันแบบรีบเร่งเหลือเกิน บีบคั้นเหลือเกิน เจ้านายหรือว่าแบบที่ทำงานหรือชีวิตมันบังคับเราให้ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องรีบ แล้วบางทีใจคุณมันก็ไปตามเหตุการณ์ที่มันบังคับคุณ แต่ถ้าคุณมีคาถาข้อนี้ติดตัวไว้นะคะ ใจเย็นจะเป็นไว ใจร้อนพังแน่นอน นี่คือสนามของการฝึกภาษาและเป็นแบบนี้เสมอ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ภาษาแล้วมันไม่เป็นตามใจเรา เราใจเย็นได้ไหม ถ้าเราใจเย็นได้ คุณชนะแน่นอนเกมนี้ ข้อสามที่คุณต้องรู้คือ เกมนี้ไม่ใช่เกมของการท่องจำ จำได้ไม่ได้แปลว่าจะชนะในเกมนี้นะ จำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะแพ้นะคะ การที่พูดภาษาได้ไม่ได้มาจากการจำได้ค่ะ การที่พูดภาษาได้มาจากการชินค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในสนามอยู่ในเกมฝึกภาษานะคะ วิธีการคือเราจะไม่ท่องเพื่อจำนะคะ แต่เราจะฝึก ฝึกก็คือฝึกให้ชิน ฟังจนชิน พูดจนชิน แล้วสิ่งที่จะทำให้เราได้ยินภาษาจนชินคือวิดีโอค่ะ วิดีโอนั้นจะต้องเป็นวิดีโอที่เป็น story เป็นเสียงเรื่องเล่าภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็บทสนทนาได้หมด ไม่ใช่วิดีโอครูสอน เพราะการที่จะทำให้ตัวเองชิน ฟังจนชิน พูดจนชิน เกิดจากการทำซ้ำๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้เกมที่คุณเคยเล่นมาเป็นยังไง ถ้าเกมที่คุณเคยเล่นมา บอกว่าคุณต้องท่อง แล้วก็ไม่มีการให้คุณได้ทำฝึกซ้ำๆ ได้ยินเสียงภาษาอังกฤษซ้ำๆ ได้พูดภาษาอังกฤษซ้ำๆ แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในสนามฝึก แล้วก็ไม่แปลกถ้าคุณอยู่ในที่แบบนั้นนานๆ มีแต่ให้ท่องให้จำ แต่ไม่เคยได้ฝึก คุณเรียนเท่าไหร่คุณก็ไม่มีทางชนะเกมนี้ เพราะนั่นไม่ใช่กติกาเกมนี้ค่ะ กติกาข้อนี้ถ้ายอมรับไม่ได้ อย่าลงสนามค่ะ อย่ามาสนามนี้ค่ะ มันเป็นกติกาบังคับค่ะ เพราะมันคือธรรมชาติค่ะ คนเราสื่อสารได้จากความชินค่ะ กติกาข้อที่สี่ต้องใช้ตัวเองลงไปอยู่ในสนาม เกมนี้ไม่ใช่ครูสอนแล้วคุณจะเก่ง คุณจะเก่งจากการที่เอาตัวคุณอะฝึก เพราะฉะนั้นเมื่อกติกาเป็นอย่างนี้นะคะ คุณตัดทิ้งได้เลยค่ะ การเรียนตัวต่อตัว คุณตัดทิ้งได้เลยค่ะ ตัวต่อตัวคือคุณไม่ได้อยู่ในสนามค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามมีครูสอนภาษาอยู่กับคุณ คุณไม่ได้อยู่ในสนาม ถ้าคุณอยากชนะในสนามนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือโฟกัสแค่ตัวเองคนเดียวเท่านั้น การเรียนภาษาเป็นเรื่องตัวใครตัวมัน คุณต้องอยู่กับภาษา คุณต้องอยู่ในสนาม คุณต้องฝึก คุณรับข้อนี้ได้ไหม คุณรับได้ไหมว่าการเรียนภาษา ถ้าคุณจะชนะ คุณต้องเอาตัวเองลงมือทำ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ห้าคือ เกมนี้เป็นเกมการพัฒนาทักษะ ไม่ใช่เกมของความรู้ เกมการพัฒนาทักษะกับเกมความรู้คนละเรื่องนะคะ คุณไม่มีความรู้ก็ได้ คุณไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ย มันอยู่ในส่วนไหนของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ แต่คุณมีทักษะเพราะคุณเคยฝึกมา คุณเคยเห็นเหตุการณ์ที่เป็นภาษาอังกฤษได้ยินภาษาอังกฤษซ้ำๆ คุณได้มีโอกาสพูดภาษาอังกฤษในประโยคที่คุณเทรนมาซ้ำๆ นั่นแหละ มันคือเกมแบบทักษะคือเกมแบบนั้น จะมีความรู้ลึกซึ้งหรือไม่มีแล้วแต่คุณไม่ได้จะไปเป็นนักภาษาศาสตร์ โอเคป่ะ แต่สนามที่คนไทยเจอมาตลอดชีวิตมันคือเกมของความรู้ค่ะ ที่คุณต้องไปสอบอะที่คุณต้องเรียนไวยากรณ์ลึกๆ ที่ต้องรู้ชื่อ tense ต้องรู้ทุกอย่าง นั่นคือสนามความรู้ค่ะ คนละเรื่องกับสนามทักษะ ในสนามทักษะถ้ามันมีความรู้ support ได้ มันก็ดี แต่ความรู้มันต้องเรียนน้อยๆ ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาความรู้เยอะๆอะคุณจะมีโอกาสฝึกทักษะน้อย และนั่นคือสิ่งที่คนไทยหรือเด็กไทยส่วนใหญ่ผ่านมาค่ะ ความรู้ท่วมหัวค่ะ แต่ทักษะไม่มีเลยกับภาษาอังกฤษ และอะไรที่มันทำให้ความรู้ท่วมหัวคุณรู้ไหม เมื่อไหร่คุณเจอครูนั่นแหละ ครูเนี่ยแหละเป็นตัวทำให้ความรู้ท่วมหัว ทุกครั้งที่คุณเจอหน้าครู ครูมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่สอน ยิ่งถ้าครูคนไหนไม่ยั้งอ่ะ ไม่ยั้งแล้วยัดความรู้คุณอ่ะ โอ้โห ความรู้คุณท่วมหัวแน่นอน แล้วเอาตัวรอดไหม เอาตัวไม่รอด ทีเนี้ยพอมันเป็นสนามของการพัฒนาทักษะ ถ้าคุณเข้าใจนะคะ คือธรรมชาติของทักษะ คุณต้องรู้ว่ามันจะค่อยๆพัฒนาว่ะ แต่เวลาที่มันค่อยๆพัฒนานะ พอมันติดตัวแล้วมันจะยั่งยืน แต่ช่วงพัฒนาเนี่ยนะ มันจะไม่ได้ดั่งใจนึกนะคะ คุณรับได้ไหมกติกาข้อนี้ ถ้าคุณรับได้คุณชนะเกมนี้แน่นอน แล้วกติกาห้าข้อนี้นะ มันไม่ใช่แค่นักเรียนจะไม่รู้นะ ครูบางคนก็ไม่รู้ และครูส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ไม่รู้ค่ะ เขาถึงลากคุณลงไปในสนามของทฤษฎีไงคะ เพราะเขาไม่เข้าใจสนามของทักษะว่ามันเป็นยังไง